มีบางค่ำคืนในวงการฟุตบอลนะครับที่ทุกอย่างมันลงล็อกมันพีคมันใช่และมันจะถูกพูดถึงไปอีกนานแสนนานและเกมค่ำคืนที่เอมิเรตสเตเดียมก็เป็นค่ำคืนที่บรรจุอยู่หนึ่งในนั้นและหัวใจของเรื่องนี้คือผู้ชายที่ชื่อว่า Declan Rice ที่เหมือนจะกลายร่างเป็น Juninho เวอร์ชั่นลอนดอนเหนือไปชั่วขณะนาทีที่ 58 จังหวะที่เกมยัง 0-0 มาดริดไม่ได้ดูแย่แต่ก็ไม่ได้ดีเด่มากแถมมีวี่แววกำลังจะยกระดับเกมได้ไอ้ปืนใหญ่ได้ฟรีคิกไกลเกือบ 30 หลาใครเห็นก็คงคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะเตรียมคอสแน่นอนเพราะว่าจะให้ยิงตรงใส่ติโบกูตัวที่สูงเกือบ 2 เมตรมันก็คงฟังดูบ้าแต่ถ้าว่าพี่ข้าวที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่มีหลอกไม่มีเลือกตัวสำรองไม่มีการคุยกับใครเขามองเห็นช่องว่างนิดเดียวตรงปลายกำแพงของบาเบเด้และกูตัวก็ยืนขยับไปทางซ้ายเกินเล็กน้อยซึ่งพี่ข้าวก็ตัดสินใจยิงทันทีครับลูกแม่งพุ่งโค้งนอกเข้าอย่างกับมีเรดาร์จังหวะบอลโค้งเข้ากรอบฝั่งขวากูตัวนี่พุ่งเต็มที่แต่ไม่ทันนี่เป็นประตูที่กลายเป็น iconic ที่ทำให้ทั้งสนามระเบิดเสียงเฮระดับสั่นสะเทือนโรเบโตคาร์ลอสที่นั่งดูอยู่ข้างสนามนี่ถึงกับทำหน้าอึ้งเลยครับเพราะนี่เป็นฟรีคิกที่เขาเองยังต้องลุกปรบมือให้และใครจะไปคิดล่ะครับว่าอีก 12 นาทีต่อมาแม่งเกิดขึ้นอีกรอบซาก้าพาบอลลากไปโดนทำฟาวล์นิ่มๆได้ฟรีคิกอีกจุดคราวนี้เนี่ยใกล้กรอบเข้ามาหน่อยครับแค่ 25 หลาแต่พี่ไรนะครับยังเป็นคนยิงอีกพี่แกวางบอลอย่างโคตรมั่นใจและก็ปั่นใส่มุมเดิมคราวนี้ครับแทบจะเสยสำเหลี่ยมแฟนปืนเองเห็นลูกนี้ยังตะโกนว่ามันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นวะเนี่ยไอ้เชี่ยอาร์เตต้าเองยังยืนงงอยู่ข้างสนามก่อนจะเอามือกุมหัวแล้วก็หัวเราะไม่ใช่เพราะตกใจครับแต่มันเพราะว่ามันเหนือคำบรรยายนี่เป็น 2 ประตูแรกจากฟรีคิกในชีวิตการเล่นอาชีพของไรและเขาก็กลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนส์ลีกที่ยิงฟรีคิก 2 ลูกในรอบน็อกเอาท์นัดเดียวหากมีคนถามนะครับว่าทำไมถึงเป็นพี่ข้าวได้มายิงก่อนหน้านี้เนี่ยใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอ้กองกลางตัวโหร่างบึกบึนจะมาเป็นคนยิงฟรีคิกทั้งที่ทีมเนี่ยก็มีซาก้ามีโอเดกาดแต่ถ้าใครนะครับได้เคยเห็นพี่ข้าวยิงไกลคุณจะรู้เลยครับว่าทักษะการเตะของเขามัน underrate หรือว่าโดนมองข้ามสุดๆหลังเกมเนี่ยพี่ไรพูดกับ Amazon Prime นะครับว่ามันอยู่ในลิ้นชักมานานผมแค่ยิงไปติดกำแพงหรือข้ามคานมาตลอดคราวนี้ก่อนยิงเม็ดแรกผมมองกำแพงมองโกแล้วก็คิดว่าเอาวะลองแม่งเลยไอ้สัตว์ส่วนลูกที่ 2 ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะขนาดเทียรี่อองรีที่ดูลูกนี้ก็ยังบอกว่าต่อให้เอาโกมายืน 10 คนที่หน้าประตูก็ไม่มีทางรับได้ต่อมาเราจะมาเจาะแผนโคตรแน่นของอาร์เตต้าครับเมื่อวานนี้อาร์เตต้าจัดแผนยังไงให้ราชันแม่งหัวทิ่มทั้งเกมคือก่อนเกมเนี่ยแฟนปืนใหญ่หลายคนก็มีเสียวครับเพราะว่าเกมนี้ขาดเซนเตอร์ตัวหลักอย่างการาเบียลมากันเยสที่เจ็บยาวทั้งซีซั่นแต่ถ้าว่ามันกลับไม่ส่งผลอะไรเลยสักนิดเกมนี้อาร์เซนอลยังคงเล่นระบบ 4-4-2 แบบแน่นๆ เหมือนที่พวกเขาทำมาตลอดในเกมยุโรป แต่แท็กติกของอาร์เตต้าก็คือถอยลงมาเล่นรับต่ำ ไม่ไล่ pressing สูงให้เหนื่อยเปล่าครับ มาดริดอยากได้บอลอยากครองอยากจ่ายวนๆมึงก็เอาเลยตามสบายนะเพราะว่าอาร์เซนอลจะจัดแถวรับอยู่ตรงกลางจนแทบไม่มีช่องให้เจาะมาดริดที่ปกติชอบโจมตีตรงกลางผ่านจังหวะเร็วของวินิซิอุสและเอ็มบัปเป้ พอเจอแบบนี้เล่นไม่ได้ก็เลยต้องออกไปเล่นริมเส้นแทนซึ่งกลายเป็นเข้าทางครับเพราะยิ่งห่างจากประตูโอกาสยิงมันก็ยิ่งน้อยถ้าเมื่อวานเราไปเจาะดูแผนที่การจ่ายบอลของมาดริดคุณจะเห็นเลยว่าเมื่อวานนี้มาดริดไม่ได้เฉียดหน้าประตูแบบจริงจังเลยด้วยซ้ำและถ้าเราจะบอกว่าแท็กติกของอาร์เตต้าในเกมนี้คือจัดหนักก็คงจะไม่ผิดครับเพราะทั้งน้องอุดและก็น้องเป้หายเงียบราวกับแม่งไม่ได้ลงสนามครับแจ็คแลงจากดิแอตแลนติกถึงกับบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เล่นแย่นะครับแต่แทบจะไม่ได้เล่นเลยซะมากกว่า90 นาทีเมื่อวานนี้เอ็มบัปเป้ได้โอกาสยิงไป2ครั้งทั้ง2ครั้งถูกเซตโดยจูดเบลลิงแฮมแต่มันก็แค่ครึ่งๆกลางๆครับไม่ดูน่ากลัวส่วนน้องวินิซิอุสกับโรดริโก้เรียกได้ว่าหายวับไปกับตาเห็นแค่ชุดเทาๆของมาดริดกับเสียงหายใจหนักๆผ่านไมค์ถ่ายทอดสดแล้วเมื่อมาดริดมันเจาะตรงกลางไม่ได้ริมเส้นไปไม่ถึงตัวรุกความหงุดหงิดมันก็มาเยือนชัดเจนครับอาร์เซนอลได้ประตูจากพี่ข้าวแล้วมาดริดก็เหมือนโดนปล่อยหมัดหนักจนออกอาการเมาหมัดแม่งในทันทีและที่ชัดเจนที่สุดก็คือประตู 3-0 จากมิเกลเมริโนซึ่งจังหวะนี้เองครับแสดงให้เห็นว่ามาดริดแตกละเอียดแบ็กวัย 18 ปีคนหนึ่งครับได้บอลหน้ากรอบเขตโทษของเรอัลมาดริดแต่ทว่านิ่งกว่าผู้เล่นมาดริดทุกคนในจังหวะนั้นส่งต่อให้เมริโนที่ตอนแรกเกมนี้เหมือนจะไร้ตัวตนสุดท้ายครับผมเมริโนก็โชว์คลาสของตัวเองพลิกตัวยิงสวนทางกูตัวไปแบบเด็ดขาดซึ่งมันก็ชัดเลยว่าจังหวะนั้นเรอัลมาดริดราชันชุดขาวสติหลุดจากเกมไปเรียบร้อยหลังเกมอันเช่ก็ออกมายอมรับตรงๆว่าพอเราโดนยิงไป2ลูกมันก็เหมือนทุกคนจิตตกไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไร30 นาทีสุดท้ายนี่ส้นตีนมากและแน่นอนว่าผมต้องรับผิดชอบมันดูเหมือนเราแทบไม่มีโอกาสแต่ถ้าว่าฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้และหลายครั้งเราเห็นปาฏิหาริย์ที่เบอร์นาบิวมาแล้วนะคุณ 90 นาทีที่ผ่านไปเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกครั้งที่พิสูจน์นะครับว่าอาร์เตต้าสามารถพาอาร์เซนอลไปได้ไกลแค่ไหนในเวทียุโรปเกมรับที่มีระเบียบวินัยสูงและอดทนรอโอกาสไม่เสียรูปทรงแม้แต่ครั้งเดียวจนมาดริดที่มีแนวรุกโคตรอันตรายกลายเป็นแค่ทีมธรรมดาธรรมดาทีมหนึ่งถ้าอาร์เซนอลรักษาฟอร์มในเกมนัดที่ 2 ที่เจอเบอร์นาบิวได้บอกเลยว่างานนี้มาดริดมึงไม่ต้องหวังอะไรปาฏิหาริย์ก็คงไม่ต้องสะกดเพราะนอกจากจะยิงไม่ได้แล้วยังอาจจะเจออาร์เซนอลสวนกลับจนเละเทะอีกต่างหากและนี่แหละครับเป็นเบื้องหลังของชัยชนะที่มีมากกว่าฟรีคิกสุดมหัศจรรย์ของ Declan Rice เพราะว่าแท็กติกสุดเนียบจากอาร์เตต้าต่างหากครับที่ล็อกให้ราชันชุดขาวอยู่หมัดทั้งเกมจนจบซึ่งหลังจบเกมอาร์เตต้าก็ออกมาสัมภาษณ์เต็มๆกับสื่อนะครับพี่แกเริ่มจากการชื่นชมลูกทีมอย่างเต็มที่ว่าผมมั่นใจมากก่อนเกมเพราะผมสัมผัสได้จากการเตรียมทีมของเราว่าทุกคนแม่งโคตรพร้อมทุกคนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถสร้างปัญหาใหญ่กับมาดริดได้และทุกคนเห็นไหมครับว่าวันนี้เราทำได้จริงๆนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมบอกกับลูกทีมไปก่อนเกมแล้วว่าเฮ้ย เชื่อมั่นมันไม่พอเว้ยแต่ทุกคนต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและเชื่อว่าตัวเองคือคนที่เปลี่ยนเกมได้และวันนี้นักเตะของผมทุกคนแสดงให้เห็นแล้วเห็นไหมครับบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้ามันสะท้อนความมั่นใจและความพร้อมของอาร์เซนอลได้ชัดเจนมากในเวทียุโรปในขณะที่อันเช่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเกมนี้พวกเขาล้มเหลวนี่แหละครับมันฟุตบอลยุโรปนี่แหละครับแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะแค่คืนเดียวครับมันก็ทำให้กุนซือ2คนอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันสุดขั้วแต่อย่างที่อันเช่เคยเอ่ยปากไว้ในวันนี้แหละครับว่าฟุตบอลแม่งเป็นฟุตบอลและเกม UCL ทุกอย่างยังไม่จบจนกว่ามันจะครบ180 นาทีและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนที่อาร์เซนอลสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการเก็บชัยจากเรอัลมาดริดไปแบบเละเทะ3-0 ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนจะจดจำไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอนครับ